เอยโย what's up อยู่ผม BBQ Gamer นะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่ The Fantastic Four จะออกมาพังงาดกันแล้ว หลายๆคนก็จะเห็นคลิปตัวอย่างการเปิดตัวแล้วก็ gameplay แบบคร่าวๆของ Mr. Fantastic หรือว่า Reed Richards กันมาบ้างแล้วนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่รู้ความสามารถหรือว่าสกิลของตัวนี้เนี่ย ผมได้ทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมขวาบน ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากดูเนี่ย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบในคลิปตัวอย่าง gameplay กับสกิลกันดีกว่านะครับ ว่าในตัวอย่าง gameplay เนี่ยจะมีการใช้งานสกิลอะไรกันบ้างนะครับ
Now for something truly fantastic.
ตัวนี้ก็เป็นสาย Duelist หรือว่าตัว damage นะครับผม เราจะเห็นได้ว่าเขาต่อยหมัดซ้าย ต่อยหมัดขวา แล้วก็ต่อย 2 หมัดพร้อมๆกันสร้าง damage แบบนี้นะฮะ ปูม ต่อมาก็จะเป็นใช้มือเนี่ยพันศัตรูหรือว่าจับศัตรูไว้ 2 ตัวแล้วก็จับเข้ามากระแทกเข้าหากันนะครับ โดยการจับแล้วก็การกระแทกเนี่ยมันจะมี damage ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ เรามาดูกันเลยนะ จับขวาจับซ้ายแล้วก็กระแทกกันนะครับ จากนั้นก็ต่อยธรรมดาไปนะครับ การกดสกิลนี้ครั้งแรกเราก็จะใช้การคลิกขวานะครับ จะเป็นการพันศัตรูด้วยมือขวา แล้วก็กดคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใช้มือซ้ายของเราพันศัตรูหรือว่าจับศัตรูแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ทำการสร้าง damage ทำให้ศัตรูเนี่ยมันมาชนกันแบบนี้นะครับ ปุ่ม นี่เป็นการสร้าง damage ถึง 3 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการโจมตีปกติต่อยไป 1 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นสกิล shift นะครับ จะมีการใช้งานแบบนี้ครับ ปุ๊บ นี่สกิลนี้จะเป็นการยืดร่างแล้วก็รับ damage เอาไว้ จากนั้นก็ยิงกลับไปนะครับผมดูไอออนแมนยิง ultimate มานะครับปุ๊บสะท้อนกลับโอ้โหการสะท้อนกลับของเขาเนี่ยมันจะมีความเร็วในการยิงที่ไวกว่าตอนไอออนแมนยิงมาด้วยซ้ำนะครับ เรามาดูใหม่นะ ยืด ปิ้วโอ้โหสอยไอออนแมนร่วงเป็นแมงวันกันเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นสกิลตัว E นะ เราจะทำการจับแล้วก็ dash เข้าไปหาเป้าหมายนะ แล้วก็ทำการฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับ สกิลนี้ยังสามารถสร้าง damage ให้กับฝั่งศัตรูได้ ถ้าเกิดว่าเราจับไปใส่ฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับ มาดูกัน พุ่งเข้าไปครับ จับแล้วก็ dash พุ่งเข้าไปแบบนี้นะครับ ตอนที่เราพุ่งเข้าไปเนี่ยตัวเราจะทำการขยายร่างแล้วก็กระแทกศัตรูแบบนี้ครับ ปุ้ม นี่ส่วนการที่เราพองตัวตอนนี้นะครับจะเป็นสกิลหรือว่า passive ติดตัวของเรานั่นเองนะสกิลเนี่ยจะสร้างความยืดหยุ่นให้กับตัวเรานะครับถ้าเกิดว่ามันถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ยตัวเราก็จะระเบิดพลังออกมาเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะครับซึ่งจะทำให้มี damage ที่แรงขึ้นและที่สำคัญสังเกตดูหลอดโบนัส HP ของเราครับมันจะเพิ่มไปถึง 680 หน่วยด้วยกันนะ นี่ โอ้โห แล้วก็จะลดลงมาอยู่ที่ 600 หน่วยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโบนัส HP สูงสุดของสกิลนี้นะครับ ตามที่เขาทำได้เลยนะ เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันจะเพิ่มไปที่ 680 หน่วยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็มันค่อยๆลดลงมาครับ จนเหลือ 600 หน่วยนะ และสกิลสุดท้ายก็จะเป็น Ultimate นะครับ ในการกด Q เราจะทำการกระโดดแล้วก็ต่อยลงบนพื้นนะครับ กระแทกศัตรูให้ลอยขึ้น การใช้งานสกิลนี้มันสามารถกระโดดต่อยได้สูงสุดถึง 6 ครั้งด้วยกันนะครับ เรามาดูกันเลย นี่มิสเตอร์ยางยืด ดึงมา ก็ใช้ ultimate ปุ้ม ปุ้ม สร้าง damage ไปเรื่อยๆครับ 6 ครั้ง 4 5 6 เหลือวูฟเวอรีนตัวเดียวนะครับ ต่อยไป แล้วก็จับ knock down knock out กันเลยทีเดียวนะครับ และการใช้ skill ต่างๆของ Mr. Fantastic หรือว่า Reed Richards ก็จะมีการใช้งานประมาณนี้นะครับผม แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทางเกม Marvel Rivals ก็ได้เปิดตัว skin ของตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ The Maker นะ แวะมาตรงช็อตตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าทุกคนเนี่ยจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมดูหลายรอบมากแล้วก็สังเกตเจอฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่ยังไม่เข้ามานะครับ ซึ่งอยู่ในทีม Fantastic Four ด้วยเหมือนกัน ทุกคนคิดว่าเป็นตัวไหนครับ เรามาดูกันเลย สังเกตดูมุมขวาครับ ตัวอะไรเอ่ย เห็นหรือเปล่าครับทุกคน มุมขวา ตัวอะไรครับ นี่ผู้หญิงครับผม ซูซานสตอมหรือว่า Invisible Woman นั่นเองนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวของสาย support ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ น่าจะมาพร้อมๆกับ Mr. Fantastic เลยก็ว่าได้นะครับผม ส่วน The Thing แล้วก็ Human Torch เนี่ยยังไม่มีกำหนดการนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่คาดว่าจะมาในซีซั่น1เร็วๆนี้เหมือนกันนะครับผมติดตามรอชมกันต่อไปนะ ต่อมาก็จะเป็น skin ของ Mr. Fantastic นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะชื่อว่า The Maker นะ มาในโทนสีเทา สีฟ้า และก็สีดำนะครับ มาดูกันนะครับ นี่การโจมตีต่างๆ ประมาณนี้นะครับ แปลงร่างแล้ว ปุ้ม ultimate ปุ้ม กระโดดหัวศัตรูไป มันมือเลยทีเดียวนะฮะ นี่ เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Mr. Fantastic เนี่ยเขาจะมาในวันที่ 10 มกราที่จะถึงนี้นะครับ รวมถึง skin อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Invisible Woman นะครับผม ก็จะมาในชุดสีแดงดำแบบนี้นะครับ มีชื่อว่ามาลิกนะ โทนแดงกับน้ำเงินนั่นเองนะครับ เป็นสองฝั่งแบบนี้เลยสำหรับใครที่รอเล่นตัวนี้อยู่นะครับ อีกไม่นานอีกไม่กี่วันเราก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับ และผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่ยังไม่รู้ความสามารถ skill ของ Mr. Fantastic หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะเป็นแนวทางในการเล่นได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ เช่นเคยถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
I'm as strong as Ben. Fantastic! A rousing success.